โอ้โหพี่น้องสวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> ไม่อยากจะเชื่อเนาะ ว่าจะมี บ่อใหญ่ขนาดนี้เนาะ <coughs> ใหญ่มากพี่น้อง บ่อนี้ลึกมาก โอ้โหปลาพวกไอ้ปลาบึกอะ ตัวเป็นร้อยโลพี่น้อง อยู่ในนี้ บอกว่า ลึกมากเลยนะ บ่อนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะ เอาไปถมสนามบินดอนเมืองแล้วก็ หมู่บ้านแถวเมืองเอกแถวอะไรเนี่ย เขาจะขุด ลึก รถแมคโครออกไม่ได้หลายคันพี่น้อง ที่ใช้บ่อนี้เดี๋ยวนี้เขาบอกว่า มีคนไปซื้อมาแล้วบ่อ หลายไร่เหมือนกันนะพี่น้อง หลายสิบไร่อะนะ เขาไปซื้อที่กรมบังคับคดีเขาว่าที่ผมได้ข่าวว่า เนาะ เขาไม่ได้ดูเห็นมีโฉนดมีอะไรนะ เขาซื้อ เขาไม่ได้ดูนะเพื่อนๆ พอ เขามีโอกาสมีเวลาเขามาดูที่ของเขา อ้าว ทำไมเป็นบ่อ ตกใจหมดเนาะ ก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันเนาะ คนรวยเนาะ เอาเงินทิ้งไว้ในบ่อเนี่ย แต่หาวิธีจะถมก็ไม่ได้ พอไปเอาดินที่ไหนจะมาถมพี่น้อง <laughs> 100 ล้านจะพอเปล่าเพราะมันลึกมากพี่น้อง เนาะ ก็เขาก็ทยอยถมไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็มีอย่างเดียวพี่น้องสร้างแพแล้วให้คนเช่าเนาะ <laughs> สร้างแพแล้วก็ปล่อยให้คนเช่า ให้มันอยู่ลอยอยู่ในนั้นแหละ เช่าถูกๆคนก็อยู่แล้วเนาะ นี่บ้านแถวนี้ก็น่ากลัวมีโอกาสเนาะ เนี่ยเขาก็ให้เอาดินมานะ ดินพวกนี้เขาก็ให้เอามาเหมือนกันเอามาถมไปเรื่อยๆ นะครับผม จะกองไว้อย่างนี้ก็ไม่ได้อีกแล้ว เห็นลุงคนนั้นเขาบอกว่าต้อง คอยดู เวลาเขาเอามาเราต้องมาดูด้วยนะ สาธุขอโชคขอลาภ ลูกหลานมา ถ่ายคลิปขอให้ถูกหวยเด้อ เนาะ นะครับ ใหญ่พี่น้อง ลึก ลึกมากเลยนะ พอๆกับเขื่อนเหมือนกันนะ น้ำเวลาน้ำมันขึ้นมามันก็ลงมาบ้างอะไรบ้างเมื่อเวลาช่วงมันท่วม ถ้าตรงนี้ท่วมแถวปิ่นเจริญแถวนี้ก็เรียบร้อยหมดเหมือนกันเนาะ มันไม่มีที่จะไปแล้ว ตรงนี้ก็มันก็สูงกว่าระดับน้ำไม่ ถึงเมตรเลยพี่น้อง น้ำมันก็จะต่ำกว่าหมู่บ้านนิดเดียวพี่น้อง เห็นไหม เฮ้ยไอ้นี่เขาเอามาทิ้งได้ไง แตกแล้วมั้งแตกแล้วแตกแล้ว เขาทยอยทิ้งไปเรื่อยๆให้มันถมไปเรื่อยๆพี่น้อง ลึกมากพี่น้องลึก ลุงนั่นเขาบอกว่าโอ้ลึกมาก ไม่สามารถที่ว่าจะไปตรงกลางนะเชือก ขดหนึ่ง เชือกไอ้นี่ยังไม่สุดเลยมัน เพราะว่า เชือกฟอเชือกฟางอะพี่น้อง เขาจะ <coughs> มัดหินนะ เขามัดหินไปตรงกลางอะ มัดหินแล้วก็ปล่อยหินลงไป เชือกมันก็จะตึงๆไปเรื่อยเขาจะรู้ว่ากี่เมตร บอกร่วม เกือบ100 เมตรประมาณ นะครับผม ก็ถ้าหินมันสุดเชือกมันก็หย่อนมันก็ไม่ตึงมือใช่ไหม เชือกจนหย่อนจนหมดเชือกพี่น้อง ลึกมาก วิธีวัดระดับน้ำเขาจะต้องวัดกันแบบนั้นเนี่ย นะ เขาก็จะวัด กล้วยพี่น้องกล้วยงามงามเนาะกล้วย สวยมากกล้วย <coughs> ต้นไทรตรงนี้ก็สวยเนาะ แล้วมีผึ้งมีอะไรร่วงมา นั่น ขึ้นร่วงมา น่าจะเป็นล้างมันร้างไปเนาะ บนนี้เลย อยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลย ใครมองเห็นบ้าง ใครมองเห็นบ้างผึ้งอยู่ตรงไหน นี่ เนี่ย ร่วงมาได้ไง เนาะ ไม่อยู่บนนี้เลย หอมยังหอมหอมเลย เนาะ ไม่ใช่ตรงไหนวะ มันร้างไปแล้ว เจ้าแม่เจ้าพ่อเอ้ย บอกลูกบอกหลาน เข้าฝัน เลขสามตัว เนาะ โอ้ ไหนวะ ไม่เห็นเลยพี่น้อง ใสๆ เจ้าเห็นบ่ น่ะ ก็บอกว่าขยะ ขยะอะไร ขยะ อ่านไม่ออกนะ ขยะหินเหรอ สายเล็ก เอา ขยะให้ทิ้งได้ว่างั้นเนาะ น่าจะทิ้งอย่างนี้นะ ผมอ่านไม่ออกเลย ขยะหิน อ๋อ ผู้เขียนอะไรอ่านไม่ออก อ่านไม่ถูกเองว่าอ่านไม่ออก มะละกอนี่เคยออกลูกมารอบแล้ว ลุงก็บอกเต็มเลย เอ้า ทุกท่าน เฮ้ย มาไงวะ พวกเรา มาไง ฮะ มาไง ไอ้ขาว เอ้า ไอ้ขาวนี่ไม่ยิงยอเลย มันรู้จักเลย เอ๊ะ ไม่มี ไม่มีข้าว เอ้ย ไม่เอาเลย เอ้ย เอานี่ ปกปก ไม่เอา ไป โอ้ ไม่เคยรู้จักเลย ยังกระโดดใส่อีก ลงไป ลงไปอาบน้ำไป ลง ลงไป ลง ลงไปนู่น ไปเลย นี่ ลงไปอาบน้ำ ไป ไป ลง ลงไปอาบน้ำ เดี๋ยวตี เดี๋ยวตี ไหน ไหน ลง ปก มาเดี๋ยว เหม็นที่ไหน เหม็น นี่เหม็น ไปอาบน้ำไป ไปหนูบอกน้ำไป <laughs> ไม่รู้จัก ไป เข้าบ้านนะ เข้าบ้าน ไปบ้าน ไปบ้านเลย ไป ไป เหม็นน่าดูเลย มันไม่เคยอาบน้ำเนาะ ไปแล้ว เข้าบ้านเลย หาตาดำบ่ ฮะ เจ้าของตาดำบ่ หาตาดำไป หาตาดำไป ไป หาตาดำเด้อ เออ ไอ้ของตาดำเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ติดตามตอนต่อไปนะครับผม ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โชคดีนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปูนปูน